วันนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ส้มตำปลาร้า กินกับขนมจีนแล้วก็ปลาทูย่างตัวหนึ่งนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ หญิงไทยวัยเกษียณทำอาหารกินเองอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำส้มตำ ส้มตำปลาร้านะวันนี้ เครื่องส้มตำก็จะมีมะละกอสับไปแล้ว มะละกอกับแครอทนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนู กระเทียมเนี่ยค่ะ ใส่เครื่องพวกนี้ใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ มะเขือเทศมะนาวนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำตาล แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ วันนี้จะทานกับขนมจีน ปลาทู แล้วก็ผักนะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ วิธีทำส้มตำก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตำพริกกระเทียม อันนี้วันนี้ใช้พริกจินดาค่ะ จะไม่เผ็ดมากนะ กระเทียมก็ใช้กลีบเดียว ทำอาหารกินเองง่ายๆนะคะ ทำจำนวนน้อย จำนวนไม่มากนะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็เด็ดแบบนี้เลยใส่มะเขือเทศเลยนะคะมะเขือเทศนี้แล้วก็ใส่มะเขือเทศแบบนี้ด้วย มะเขือเทศแบบนี้จะออกรสเปรี้ยวนะคะ ต้อง ต้องระวังนิดนึงวันนี้อาจจะใส่มะนาวน้อย เพราะมะเขือเทศอันนี้จะเปรี้ยว ต้องทำไปชิมไปค่ะ พี่วัดทำกับข้าวก็ทำไปชิมไปตลอดนะคะใส่มะเขือเปราะด้วยค่ะมะเขือนี่สวยมาก ก็คือผสม ทุกอย่างนำลงไปตำอะเนาะ ตำแบบโยงๆ ให้เขาเข้ากันนิดนึง แล้วก็จะ ปรุงรสด้วย อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ วันนี้จะยังไม่ใส่มะนาวนะ เพราะว่า น้ำมะนาวก็จะ มันมีมะเขือส้มอะค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าพี่วัดก็กลัว <laughs> คือปลาร้าที่เขาปรุงมาในขวดอะค่ะ เขาชอบจะทำหวานๆ เพราะฉะนั้นขอชิมก่อนนะ อ่า ใส่กุ้งแห้งด้วย กุ้งแห้งนี้แช่น้ำ ใส่น้ำร้อนไว้นะ ลวกน้ำร้อนไว้แล้ว คือเวลาทำส้มตำ ด้วย ด้วย เอ่อ น้ำปลาร้าเนาะ ปลาร้าที่เขาปรุงมาแล้วอะ พี่วัดไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ใช่ไม่เชื่อเขานะ คือแบบบางทีเขาปรุงมารสออกหวานไง ขอชิมดูก่อนแล้วกัน หวานจริงด้วย คือเขา รสชาติเขาอะ คือปรุงรสมาแล้วไง คนที่เขากินส้มตำที่บอกว่า อืม อร่อย อร่อยนั่นน่ะ ก็คือเขาปรุงรสมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามาปรุงเพิ่มอีก นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะ ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะ รสชาติแบบ อืม รสชาติเค็มแล้วอะ เค็มเปรี้ยวไปแล้วนะคะ พี่วัดไม่ใส่ ไม่ใส่มะนาวแล้วนะ เมื่อกี้นี่ใส่ น้ำมะขามเปียก และ และมะ มะเขือเปรี้ยวๆอะค่ะ มะเขือเปราะเนี่ยค่ะ ชอบเวลาใส่ ส้มตำปลาร้า เขาจะกรอบๆ กรอบๆ แล้วก็ ไม่เหนียวอะ วันนี้ วันนี้เป็นส้มตำปลาร้านะคะ มองเห็นนะ สรุปแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ได้ใส่ มะนาวนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ น้ำปลาร้าขวดอะมันจะออกรสหวานแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ เป็นส้มตำปลาร้านะคะวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำ ส้มตำปลาร้า สำหรับอาหารง่ายๆวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำปลาร้า ขนมจีนแล้วก็ปลาทูย่างตัวหนึ่งนะคะ เปลี่ยนจานนะคะ จานขาวแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นขนมจีนนะคะ แกะก้างออกให้หมดนะคะ เพื่อความสะดวก ส้มตำขนมจีน ส้มตำปลาร้าขนมจีนปลาทูย่างนะคะ ที่นี่ก็ได้เวลาหิวแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆทุกๆวันเวลา สิบเก้านาฬิกาพี่วัดจะนำเสนอเมนูง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ